สำหรับการขยายพันธุ์กล้วยแล้วนะครับสามารถที่จะทำได้หลายวิธี การผ่าเหง้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถทำได้ง่ายทำได้เองนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณให้ได้จำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ต้นกล้วยได้จากหนึ่งเหง้านะครับเราสามารถที่จะทำได้หลายต้น การเลือกเหง้ากล้วยที่จะนำมาผ่าควรที่จะเลือกเป็นเหง้ากล้วยที่มีอายุค่อนข้างที่จะมากแล้ว เลือกเป็นเหง้าที่ไม่มีโรค ซึ่งมันสามารถที่จะสังเกตเห็นตาของเหง้ากล้วยเนี่ยอย่างชัดเจน ตัดส่วนที่เป็นรากออกก่อน แล้วก็ตัดลำต้นอีกทีหนึ่งควรที่จะผ่าไม่ให้ชิดกับตาที่จะเป็นต้นใหม่ให้ห่างประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนที่เป็นรากเนี่ยเราควรจะเอาออกให้หมด ตัวนี้ก็คือตัวที่จะเป็นต้นกล้าต้นใหม่ เราสามารถที่จะนำไปชำได้เลยหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งตาเราจะได้หนึ่งต้น หลังจากที่เราผ่ามาแล้วนะครับเราได้ทั้งหมดหกตาสามารถที่จะนำไปชำได้เลย ซึ่งเราจะใช้กระถางที่มีขนาดตั้งแต่แปดนิ้วขึ้นไปใส่ดินลงไปก่อนนะครับในกระถางประมาณครึ่งหนึ่งของกระถาง จากนั้นเราก็เอาเหง้ากล้วยที่เราผ่ามาแล้วนะครับลงไปวางได้เลย ให้ตาอยู่ตรงกลางกระถางในลักษณะที่ชี้ขึ้นด้านบน เติมดินลงไปให้เต็มกระถาง ควรจะมีการรดน้ำตามทันที ควรที่จะมีการให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเก็บไว้กลางแจ้งหรือในที่ร่มรำไรก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน เหง้ากล้วยที่เราผ่าไปก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาครับนี่ก็คือกล้วยที่เราขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้า ลักษณะของต้นที่แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์ ประโยชน์ของวิธีนี้นะครับก็คือเป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่าย ขยายพันธุ์กล้วยได้ในจำนวนที่มาก ต้นทุนในการทำนี้ต่ำแล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ต้นกล้วยมีความแข็งแรงนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เร็วขึ้น ใช้ในการขยายพันธุ์กล้วยได้ทุกสายพันธุ์ จากที่เราทดลองทำและขยายพันธุ์ดูแล้ว วิธีนี้ได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการผ่าเหง้ากล้วยหนึ่งเหง้าให้ได้หลายต้นนะครับสำหรับการขยายพันธุ์กล้วยแล้วนะครับเราสามารถที่จะทำได้หลายวิธี การผ่าเหง้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถทำได้ง่ายทำได้เองนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณให้ได้จำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งกล้วยที่เรานำมาทำหรือนำมาขยายพันธุ์เนี่ยถือว่าเป็นกล้วยที่มีลักษณะที่เสื่อมโทรมแล้วนะครับตัวเหง้าเก่าเขาจะเริ่มเน่า เราก็เลยต้องการที่จะขยายพันธุ์หรืออนุรักษ์พันธุ์ไว้นะครับตัวนี้เราก็เลยนำเอาเทคนิคการผ่าเหง้ามาใช้ในการขยาย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ต้นกล้วยได้จากหนึ่งเหง้านะครับเราสามารถที่จะทำได้หลายต้นสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเหง้ากล้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีมีดมีกระถางปลูกหรือเป็นถุงปลูกก็ได้นะครับแล้วก็ดินปลูกสำหรับวิธีการเลือกเหง้ากล้วยที่จะนำมาผ่านะครับเราควรที่จะเลือกเป็นเหง้ากล้วยที่มีอายุค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับซึ่งมันสามารถที่จะสังเกตเห็นตาของเหง้ากล้วยเนี่ยอย่างชัดเจน ควรที่จะเลือกเป็นเหง้าที่ไม่มีโรคจะทำให้เราเนี่ยได้ต้นกล้วยที่สมบูรณ์สำหรับกล้วยต้นนี้นะครับเราปลูกมาหลายปีแล้ว ลักษณะของลำต้นก็จะมีลักษณะที่เสื่อมโทรมนะครับมีสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เราต้องการที่จะอนุรักษ์พันธุ์หรือรักษาพันธุ์ไว้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเอาต้นนี้ไปผ่าเหง้า เมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็ทำการขุด ซึ่งการขุดนะครับเราก็ควรที่จะขุดให้รอบบริเวณโคนต้นนะครับหลังจากที่เราขุดแล้วเราก็นำดินออกนะครับลำต้นเราก็จะตัดไปเลย ซึ่งลักษณะเหง้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเหง้ากล้วยที่จะนำมาผ่าในวันนี้นะครับก็คือลักษณะตาที่เราเห็นอย่างชัดเจน ตัวนี้จะเป็นต้นกล้วยต้นใหม่ขึ้นมา ถ้าเกิดเราผ่าแล้วเราสามารถที่จะนับเป็นต้นกล้าได้หนึ่งต้นเลย ซึ่งเหง้านี้จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด ตา ส่วนเหง้าเดิมนะครับค่อนข้างที่จะเน่าแล้วนะครับเราก็เลยจะเอานำมาผ่า ด้านล่างก็จะมีรอยของตาที่จะแตกเป็นต้นใหม่ ลักษณะแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะผ่าแล้วก็แบ่งไปชำได้เลยนะครับสำหรับวิธีการเตรียมหรือการหั่นนะครับเราควรที่จะตัดส่วนที่เป็นรากออกก่อนแล้วก็ตัดลำต้นอีกทีหนึ่งในตอนผ่าเราควรที่จะผ่าไม่ให้ชิดกับตาที่จะเป็นต้นใหม่นะครับให้ห่างประมาณหนึ่งนิ้วสำหรับวิธีการผ่านะครับเราไม่ควรที่จะทำให้ช้ำจนเกินไปใช้มีดที่มีลักษณะคมอ่าแล้วก็แต่งนิดนึงนะครับหลังจากที่เราผ่ามาแล้วควรที่จะแต่งให้เรียบร้อยนะครับส่วนที่เป็นรากเนี่ยเราควรจะเอาออกให้หมดเพื่อไม่ให้เกิดการเน่าตัวนี้ก็คือตัวที่จะเป็นต้นกล้าต้นใหม่เราสามารถที่จะนำไปชำได้เลยอ่าหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งตาเราจะได้หนึ่งต้นนะครับ ส่วนตาที่สองจะอยู่ด้านนี้เราก็จะผ่าเอาตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่ามาแล้วนะครับเราได้ทั้งหมดหกตาซึ่งมันจะสามารถเป็นต้นกล้าต้นใหม่ให้เราได้หกต้นนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปชำได้เลยเราสามารถที่จะชำได้ทั้งในกระถางหรือในถุงเพาะก็ได้นะครับซึ่งเราจะใช้กระถางที่มีขนาดตั้งแต่แปดนิ้วขึ้นไปถ้าเป็นถุงเพาะก็ควรที่จะใช้เป็นถุงเบอร์สิบก็ได้สำหรับวิธีการใส่ดินนะครับเราก็จะใส่ดินลงไปก่อนนะครับในกระถางประมาณครึ่งหนึ่งของกระถางซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นดินใบไม้หมักควรที่จะเป็นดินที่มีความร่วนซุยสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีถ้าเกิดเป็นดินที่แฉะจนเกินไปจะทำให้เหง้าของกล้วยเน่านะครับจากนั้นเราก็เอาเหง้ากล้วยที่เราผ่ามาแล้วนะครับลงไปวางได้เลยควรที่จะให้ตาอยู่ตรงกลางกระถางหรือกลางถุงเพาะนะครับในลักษณะที่ชี้ขึ้นด้านบน ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะเติมดินลงไปให้เต็มกระถาง หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ควรจะมีการรดน้ำตามทันทีควรที่จะมีการให้น้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งสามารถที่จะเก็บไว้กลางแจ้งก็ได้หรือในที่ร่มลำไรก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหลังจากนั้นเราก็จะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันเหง้ากล้วยที่เราผ่าไปก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้ให้ได้ทั้งปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ได้ทุกชนิดนะครับซึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับเราก็สามารถที่จะนำเอากล้วยต้นใหม่ของเราเนี่ยไปปลูกได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะสังเกตได้จากความสูงของต้นกล้วยนะครับก็คือให้มีความสูงอย่างน้อยสามสิบเซนเราค่อยนำไปปลูกนะครับถ้าเกิดเรายังไม่พร้อมปลูกนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้จนกว่าเราจะพร้อมซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ครับนี่ก็คือกล้วยที่เราขยายพันธุ์ด้วยการผ่าเหง้าลักษณะของต้นที่แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีความสมบูรณ์เราสามารถที่จะเลี้ยงขยายให้มีขนาดที่พอเหมาะสามารถที่จะทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็นำไปปลูกได้ซึ่งลักษณะและก็ขนาดของกล้วยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของกล้วยด้วยบางชนิดอาจจะเล็กกว่านี้หรือบางชนิดอาจจะต้นโตกว่านี้นี่นะครับลักษณะใบที่สมบูรณ์นะครับประโยชน์ของวิธีนี้นะครับก็คือเป็นวิธีที่สามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์กล้วยได้ในจำนวนที่มากแต่ต้นทุนในการทำนี้ต่ำสำหรับอุปกรณ์ที่นำมาทำก็สามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะเป็นวิธีที่สามารถที่จะทำได้เร็วต้นกล้วยมีความแข็งแรงนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เร็วขึ้นสำหรับวิธีการนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการขยายพันธุ์กล้วยได้ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองหรือกล้วยสายพันธุ์ที่หายากชนิดต่างๆนะครับเราสามารถทำได้เช่นเดียวกัน ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เราอยากจะแนะนำนะครับสำหรับท่านที่มีต้นกล้วยอยู่แล้วนะครับต้องการที่จะเพิ่มปริมาณเพื่อที่จะนำไปปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ให้ได้จำนวนที่เยอะขึ้นซึ่งวิธีนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายนะครับทุกท่านสามารถทำได้เลยหรือท่านที่ต้องการที่จะขยายพันธุ์กล้วยเพื่อที่จะเตรียมไปปลูกในพื้นที่อื่นหรือเพิ่มปริมาณในการปลูกท่านก็สามารถที่จะนำไปทำได้นะครับถือว่าเป็นวิธีที่ดีแล้วก็ได้ปริมาณค่อนข้างที่จะดีสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำได้นะครับจากที่เราทดลองทำและขยายพันธุ์ดูแล้ววิธีนี้ได้ผลดีครับ